มาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมร้อนๆค่ะ ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ร้อนมากจริงๆ เพราะว่าเพิ่งเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะคือคณะผู้ทำกิจกรรมเนี่ยเขากำลังเดินทางกลับกรุงเทพกันอยู่เลยแต่ว่าข่าวของเรามาทันเวลาค่ะ
ครับ เพิ่งเสร็จมาเลย อืม
ข่าวเรามาแล้ว โดยกิจกรรมที่ดิฉันพูดถึงนี้นะคะ เป็นเซอร์ไพรส์มาก คือจบโครงการไปแล้วแหละแต่ว่าถือว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้
ครับ
เป็นกิจกรรมที่จัดมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ นั่นก็คือโครงการทิพยสืบสานรักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชา ซึ่งเราก็นำภาพกิจกรรมมาให้คุณผู้ชมเนี่ยดูตลอด ล่าสุดนี้เป็นกิจกรรมครั้งที่ สิบ แล้วค่ะ คราวที่แล้วนะคะจำได้ว่ามีการพาคณะครูทั่วประเทศไปอ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดาที่ปราจีนบุรี ครั้งนี้คุณผู้ชมคะ พาคณะครูไปที่โครงการสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสวนสมเด็จย่า พื้นที่เงาฝนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งมีการเดินทางที่พิเศษกว่าครั้งอื่นด้วยนะคะ คือผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยได้นั่งรถไฟตามรอยเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า แล้วก็มีการถอดบทเรียนการทำเวิร์กช็อป ถอดรหัสศาสตร์พระราชากันอย่างสนุกสนานในรถไฟค่ะ นอกจากนั้นมีการแวะไหว้พระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐมด้วยนะคะ ในเส้นทางรถไฟนี้ แล้วก็มีกิจกรรมต่อที่สวนสมเด็จย่า โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วย ส่วนกิจกรรมก็แน่นเหมือนทุกครั้งค่ะ ครั้งนี้ได้ยินว่ามีกิจกรรมสนุกสนานมากนะคะ เดี๋ยวสนุกสนานยังไงเราไปฟังจากพี่น้อยคนงามตามรอยพระราชาผู้ใหญ่ใจดีจากทิพยประกันภัยกันค่ะ
ทิพยสืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พระราชา ครั้งที่สิบนะคะ ที่เรามาคือสวนสมเด็จย่านะคะ ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ วันนี้เรามาเยือน สวนสมเด็จย่าเนี่ยก็จะมาดูพิพิธภัณฑ์มีชีวิต แล้วก็มีโอกาสที่สนุกสนานมากเมื่อกี้ก็คือปลูกป่าทางไกลนะคะ ด้วยการยิงเมล็ดพันธุ์เนี่ยด้วยหนังสติ๊กนะคะ ไปในป่านะคะ มีหลายต้นเลย แล้วก็วันนี้เรามีโอกาสมาดำนา ซึ่งบรรยากาศอย่างนี้นะคะ ในท้องน้ำแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่ฟินสุดๆเลย แล้วก็รู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติ รู้สึกถึงความเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ซึ่งการปลูกข้าวครั้งนี้ทางผู้รู้บอกว่าปลูกอยู่ประมาณสามเดือนนะคะ ก็จะได้ผล น้ำที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะกลายเป็นรวงข้าวขึ้นมานะคะ เขียวขจีสว่างไสวนะคะ การมาทำกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยจะมี หลักการอยู่สี่ข้อนะคะ ก็คือพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา มีการถอดรหัสนวัตกรรมศาสตร์พระราชาพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็ให้คณะครูอาจารย์ที่มาร่วมโครงการเนี่ยได้มีโอกาสต่อยอดความรู้ที่ได้ไปในการที่จะไปสอนเยาวชน แล้วก็ ไปต่อยอดในการพัฒนาชาติอย่างยั่งยืน โดยใช้หลักแนวคิดที่มาจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ ก็คือพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาเป็นพื้นฐานของการต่อยอดในการทำโครงการดีๆ เพื่อตัวเองและก็ผู้อื่นนะคะ นั่นคือการนำไปสู่การพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนที่แท้จริง แล้วก็ผู้ที่มาสัมผัสบรรยากาศในการมาเยือนสวนสมเด็จย่าครั้งนี้จะเห็นถึงวิถีชีวิตของชุมชนที่มีความเรียบสงบง่าย อยู่ดีกินดีมีความสุขนะคะ พอเพียงสามารถมีชีวิตท่ามกลางสถานการณ์โควิดได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาเยือนสวนสมเด็จย่าที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาค่ะ วันนี้เขาเป็นห่วงสุขภาพด้วยมีการพาไปออกกำลังกายรำไทเก๊กกันริมชายหาด ต่อด้วยถอดรหัสศาสตร์พระราชา และปิดท้ายด้วยการพาไปศึกษาเรียนรู้ที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรเขากระปุก เรียกว่ากิจกรรมแน่นเอียดกว่าทุกครั้งจริงๆค่ะ ซึ่งทางทิพยประกันภัยก็คิดโครงการดีๆแบบนี้มาเพื่อที่จะรักษาสืบสานต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชา ให้เป็นประโยชน์ต่อพวกเราชาวไทยทุกคนแหมคือชื่อโครงการเขาก็อธิบายคอนเซปต์ของโครงการได้ดีเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะไปเที่ยวสวนสมเด็จย่าได้นะคะ ที่จังหวัดเพชรบุรี รวมถึงสามารถติดตามโครงการต่างๆของทางทิพยประกันภัยในครั้งต่อไป ได้ที่รายการ The People Show ซึ่งเราจะตามเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็นำเรื่องราวมาฝากกันแบบนี้ค่ะ